อากาเซ่ไตเรียบส่องมาร์คต้วนร่วมงานแฟชั่นวีคหล่อทะลุจอหน้าเด็กมากทำเอาบรรดาอากาเซ่ทั่วโลกถึงกับแตกตื่นไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ เมื่อมาร์คต้วนหรือมาร์คGOT7ได้ปรากฏตัวในงานแซงโลลองแฟชั่นวีคที่จัดขึ้นในวันที่ 28 กันยายน 2022 โดยในโลกออนไลน์ได้มีการติดแฮชแท็กมาร์คต้วนปารีสแฟชั่นวีคและต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของหนุ่มมาร์คนั้นสร้างความฮือฮาสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะเจ้าตัวมาในทรงผมแบบใหม่ ที่ทำให้หน้าเด็กลงไม่บอกไม่รู้เลยค่ะว่าเป็นพี่ใหญ่ของวงปีนี้อายุ 29 แล้ว โดยในแฮชแท็กมาร์คต้วนปารีสแฟชั่นวีคติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในประเทศไทยในช่วงเช้าที่ผ่านมา และเมื่อเข้าไปส่องแท็กนั้น ก็มีบรรดาแฟนคลับอวยความหล่อกันไม่หวัดไม่ไหวเลยล่ะค่ะ